FC แฟนคลับทางภาคเหนือเตรียมเฮ อุ๋งอิ๋งเตรียมมินิคอนเสิร์ตภาคเหนือ ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมการเสร็จสิ้นลงไปพี่น้องเมื่อวานนี้งานมินิคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยของอีหล่าน้อยเฮาอยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะก็ถือว่าแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีพ่อพ่อแม่ FC เนาะครับผมมาให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮาอย่างล้นหลาม ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม มื้อวานนี้อีหล่าน้อยเฮาก็ต้องบอกว่าสู้คักอีหลีนะครับผมเนาะวิ่งสองงานพี่น้องจะใช้คำว่าวิ่งก็บ่ถูกเนาะครับผมเนาะต้องใช้คำว่าบินพี่น้องสองงานนั่นคืองานแรกที่กทมอีหล่าน้อยต้องบินจากอุบลไปกทมนะครับผมเนาะแล้วก็เสร็จงานพี่น้องนั่นก็คืองานลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่อีหล่าน้อยเฮาได้รับเชิญเนาะครับผมเนาะไปขึ้นเวทีที่กทมเมื่อวานนี้แฟนคลับ FC พ่อๆแม่ FC ก็ให้การต้อนรับรอรับลูกสาวนะครับผมเนาะกันอย่างล้นหลาม เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาบ่ว่าจะไปทางใดก็มีพ่อๆแม่ FC อ่าแฟนคลับเนาะครับผมเนาะให้การต้อนรับ หลังจากเสร็จงานเนาะครับผมเนาะมินิคอนเสิร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีหล่าน้อยเฮาก็ได้ขึ้นเครื่องพี่น้องบินกลับมาที่อุบล เพื่อมาขึ้นงานมินิคอนเสิร์ตนะครับผมเนาะของเถ้าแก่น้อยอีกงานพี่น้องต้องว่าอีหล่าน้อยเฮาสู้คักอีหลี และก็ถือว่างานผ่านพ้นเนาะครับผมเนาะลุล่วงไปอย่างราบรื่นพี่น้องทั้งสองงานของอีหล่าน้อยเฮาเลย แฟนคลับ FC ถือว่าเต็มอิ่มกันพอสมควรเนาะอีหล่าน้อยเฮาก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วพี่น้องอ่าหล่าอาจจะบ่มีเวลาอยู่กับพ่อพ่อแม่ FC ถ่ายรูปกับพ่อพ่อพ่อแม่ FC อีหล่าน้อยเฮาก็ออกมาโพสต์ขอโทษเนาะครับผมเนาะตาฮักพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาแคร์ความรู้สึกของ FC ทุกคนเนาะครับผมเนาะนี่ล่ะเหตุผลทำไม FC ถึงหลงรักอีหล่าน้อย แล้วล่าสุดนะครับผมเนาะทางผู้จัดการมะเดี่ยวพี่น้องได้ออกมาโพสต์สอบถามแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาว่าแบบนี้ภาคเหนืออยากให้ไปจังหวัดไหนดี มินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเถ้าแก่น้อย คอมเมนต์บอก อาร์ ที อาร์มะเดี่ยวลำเพลิน Official นะครับผมเนาะทางอ่าผู้จัดการมะเดี่ยวได้ออกมาโพสต์ถามแฟนคลับ FC นะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเฮาว่า ภาคเหนืออยากให้ไปจัดมินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะเถ้าแก่น้อยที่จังหวัดไหนดีทางภาคเหนือก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับผมเนาะที่พ่อพ่อแม่ FC ทางภาคเหนือของอีหล่าน้อยเฮาจะได้มีโอกาสได้พบปะได้ เจอตัวจริงๆของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม อยากให้ไปจัดที่จังหวัดไหนทางภาคเหนือสามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เนาะครับผมเนาะทางผู้จัดการมะเดี่ยวและทางเถ้าแก่น้อยยังพิจารณาอยู่ว่าจะไปจัดที่จังหวัดไหนยังไม่มีข้อยุติหรือยังไม่มีมติเนาะครับผมเนาะออกมาว่าจะไปจัดที่จังหวัดไหนทางภาคเหนือ อันนี้พี่น้องก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้ทางโพสต์ของอ่าผู้จัดการมะเดี่ยวเองก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์กัน พิษณุโลกนี่จะเยอะเป็นพิเศษพี่น้องพิษณุโลก เชียงใหม่เนาะครับผมเนาะลำพูนก็มี แล้วพี่น้องล่ะ อยากให้อีหล่าน้อยเฮาไปเล่นมินิคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยที่จังหวัดไหนทางภาคเหนือ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภาคอีสานเนาะครับผมเนาะหรือภาคกลางภาคใต้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เนาะครับผมเนาะหนึ่งเลยพี่น้องมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของอีหล่าน้อยเฮาที่ได้ไปทำการแสดงในหลายๆภาค ถือเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ของอีหล่าน้อยเฮาและเป็นโอกาสที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ เอฟ ซี ทางภาคเหนือจะได้มีโอกาสพบพ้ออีหล่าน้อยตัวจริงๆ และเป็นการขยายฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาไปได้ในโตอีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮามีมินิคอนเสิร์ตกับเถ้าแก่น้อยและ จัดต่างภาคพี่น้อง อ่า เฮาอาจจะเห็นภาคอีสานภาคกลางบ่อยๆเนาะครับผมเนาะที่น้องไปเล่นบ่ว่าจะเป็นอ่ามินิคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยหรือไปกับวงเนาะครับผมเนาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเต็มวงใหญ่อ่าทางภาคกลางอันนี้เราก็เห็นบ่อยเนาะครับผมเนาะอยากเห็นทางภาคเหนือบ้างหรือทางภาคใต้บ้างที่อีหล่าน้อยเฮาไปขยายฐานแฟนคลับ เอฟ ซี และไปให้ความสุขอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอยู่แล้วทางภาคต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคือกันเด้อพี่น้องหนึ่งเลยอีหล่าน้อยเฮาได้ประสบการณ์แน่นอนล่ะอ่าที่ไปทำการแสดงเนาะพี่น้องในภาคต่างๆในจังหวัดต่างๆ เติมชั่วโมงบินเนาะครับผมเนาะให้กับอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าตามภาคต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆ จะได้มีโอกาสเนาะครับผมเนาะได้เจออีหล่าน้อยแบบตัวจริงๆตัวเป็นๆอ่าได้พบพ้อความตาฮักของอีหล่าน้อยเฮาแล้วจะหลงรักอีหล่าน้อยมากยิ่งขึ้นบอกได้เลย และที่สำคัญถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ไปในตัวอีกเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ ส่วนจะเป็นจังหวัดไหนเนาะครับผมเนาะนี่ก็ต้องรอการแจ้งออกมาจากทางผู้จัดการมะเดี่ยวแล้วก็ทางอ่าเถ้าแก่น้อยเนาะครับผมเนาะว่ามินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเถ้าแก่น้อย จัดที่ภาคเหนือที่จังหวัดอะไร อันนี้ก็ต้องรออดใจกันสักนิดเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งว่าอีกบ่โดน อีกบ่กี่มื้อเนาะครับผมเนาะ น่าจะมีการแจ้งรายละเอียด อ่า สถานที่ออกมาเนาะครับผมเนาะ จากทางผู้จัดการบัดเดี่ยวเอง แล้วก็ แล้วก็จากทางเถ้าแก่น้อยเนาะครับผมเนาะ น่าจะมีการแจ้งรายละเอียดออกมา สถานที่ จังหวัด วันเวลาที่ชัดเจน ช่วงนี้ทางภาคเหนือก็น่าจะหนาวเนาะครับผมเนาะ อ่า ทางบ้านบ่าวอีสานก็หนาวกันพี่น้องช่วงนี้ ก็รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันหนาว อากาศมันเปลี่ยนเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ตอนนี้ก็บ่สบายพี่น้อง มื้อวานไอเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อเลยพี่น้อง มื้อวานนี้เว้าบ่ได้เลยไออย่างเดียว มื้อนี้ก็ทรงไคแหน่เนาะครับผมเนาะ บ่ค่อยไอแล้วแต่ อ่า มีน้ำมูกพี่น้อง อากาศมันหนาวพี่น้อง บ้านบ่าวอีสานก็อยู่เทิงภูเนาะครับผมเนาะ มันก็เลยยิ่งอากาศเย็น ก็รักษาสุขภาพเจ้าของเนาะครับผมเนาะ เดินทาง อ่า ไปเบิ่งหมอลำหน้าเวทีก็ใส่เสื้อกันหนาวพี่น้อง อ่า ใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อผ้าหนาหนาเนาะครับผมเนาะ เพราะยิ่งตกดึกดึกเนาะครับผมเนาะ มันจะมีน้ำหมอกพี่น้องนี่ล่ะที่มันเฮ็ดให้ อ่า เราบ่สบายเนาะครับผมเนาะ เราถูกหมอกถูกความเย็นเนาะครับผมเนาะ เราก็จะบ่สบายพี่น้อง อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพกันนำเด้อพี่น้อง จะได้เบิ่งอีหล่าน้อยเราม่วนม่วนเนาะครับผมเนาะ หน้าเวที หรือใครที่อยู่ทางบ้านเนาะครับผมเนาะ ก็จะได้เบิ่งอีหล่าน้อยเราม่วนม่วน บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ อยากให้อีหล่าน้อยเราไปเล่นที่จังหวัดไหนทางภาคเหนือ อยากให้อีหล่าน้อยเราไปมินิคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย จังหวัดไหนบ้างทางภาคเหนือเนาะครับผมเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือเข้าไปคอมเมนต์ที่ อ่า เฟซบุ๊กของทางผู้จัดการบัดเดี่ยวได้เนาะครับผมเนาะ เสนอได้ว่าอยากให้ไปจัดที่จังหวัดไหน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม